สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมูเจโอโท Official นะคะพี่น้อง อ่าวันนี้เราก็อยู่ที่อาสนามคางเทศบาลนะคะตำบลม่วงหวาน อ่า อำเภอ อำเภอหยังกันละ เนี่ยค่ะปากข้างปากทางตรงขามทางเขา ไอ้เขื่อนอุบลรัตน์นะคะพี่น้อง อ่า ปากทางเขานี่สามแยกไฟแดงตรงนี้นี่หนังตรงเทศบาลเลยนะคะ หน้าเทศบาล อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศ นี่อีหลาก็มาแล้วนะคะ น้อง <laughs> น้องอุ๋งอิง กับ น้องอลิสเต๋อน้องอลิสบอก
เอา ไอ้มาจากไหนนั่น โซเฟียมายังไงอะ
เอาน้องโซเฟีย <laughs> น้องโซเฟียก็มา
ผิดแล้วผิดแล้วมานี่ ขับรถมาผิดแล้วนั่งรถมาครับพ่อ นี่คนขับอยู่นี่
มาจริงๆด้วย
<laughs> น้องโซเฟียก็มานะคะพี่น้อง <laughs> อยากได้ <laughs> น้องอลิสอยากได้ของเล่นแล้ว
นี่จะเอาอะไร
<laughs> นี่น้องอุ๋งอิง
จางซื้อให้หลานหน่อยสักตัว
น้องอุ๋งอิง อืม
ฮะออกไปก่อนเดี๋ยวเอาให้ นี่นี่เอานี่ นี่นี่ลุงซื้อให้
อันนี้ขอบคุณค่ะ
เอา
โอ้พอกันใช้เสื้อ
ซื้อเลยซื้อเลย
<laughs>
ซื้อเลย
เอ้า
ซื้อตุ๊กตา ตุ๊กตา
<laughs>
เท่าไหร่นะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาสองตัวเลย เอานี้ด้วยอันนี้อันเท่าไหร่ดิ เออเอาเอาลวก เอาเอาปัดปั่นหรือเปล่าปัดปั่นตัวเท่าไหร่ เออ อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ อันนั้นร้อยห้าสิบกูดิ เงินอยู่โหลด
อยู่วะ
โอ้ เอาเอาเอาอีกเอาอีกเอาเอาเดี๋ยวเอาให้อีกร้อยหนึ่ง ยกได้ร้อยหนึ่ง เอาเดี๋ยวเอาให้ขึ้น เอา บอเอาเอาเอาอีกเอาเป็นสองอันแบบไหน เป็นสองร้อยพอดีนะอ่า คุณตาซื้อให้นะสองอันเลย สวยกันสวยกันทำไม โอ้ อารมณ์เลยสวยครับ
เอ้า
เอ๊ะได้สองอย่างเลยอ่ะ หมุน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  โอ้โห อันนี้โอ้ โอ้ยไล่ตาดิกู
จะเปิดแหงเลยลูกผู้เฒ่าหลายตา
เอ อ โอ้ย โอ้ยเวียนกระป๋อง
ที่ทอดไอ้นี้ไอ้นี้แต่เนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้คือมันใส่ ใส่บอ เป็นหลงซึมเศร้า
คอหัวจะหลับ อุ๋งอิ๋ง
ที่ข้อหัวเจะของกันแล้วหัวยังบ่มีผมไป ที่นี่ลอยเด้อเด้อเอา
<laughs> พอกันใช่เอา มาหารใจให้น้องอลิสนะคะ
อลิสบ๊ายบายได้สองตัวเลย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ ได้ของเล่นสองอันเลยนะคะ พอกันใช้ น้องจะเข้าหลังเวทีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็จะ sound check เช็ค sound เช็คเสียง น้องอุ๋งอิ๋งกำลังจะเดิน ไปหลังเวที <laughs> แม่ใหม่สวัสดีค่ะ แม่ใหม่
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
พ่อกันชัยสวัสดีค่
จ้า
มา
ะ
มาได้ยังไงอีหล่ะ
มาแต่อุดร
วงวงสองอยู่ไส
วงสองไปกรุงเทพเหรอค่ะมื้อนี้บ่มีงาน
โอ้ หนูเลยบ่ได้ตาม
ค่ะ
จ้า
ตัวนี้เพิ่นอยู่นี่
สวัสดีค่ะเจ๊หมูค่ะเจ๊หมูค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเที่ยวนะ
แม่มาแต่เหิงนี่มาแต่มื้อตามมาแต่ภูเขียวเพิ่นบ่
มาแต่เมื่อวานนี่เนาะน้ำแต่เมื่อ ตามแต่เมื่อวานพรุ่งนี้ก็ตามอีก
เออ
ของแม่ยังบ่ทันผ่านนะลูก
อะไร
แม่ก็เลยตามให้มันผ่าน
อ๋อยังยังติมันบ่ทันผ่าน
แม่นเพราะว่าแม่เพิ่งเกษียณสหาได้ตามน้อง
อ๋อ
แม่บ่ค่อยได้เฮ็ดเด้
อืม
เพิ่งมีเวลาเฮ็ด
เหมือนแบบโดนลุมอ่ะ
แม่ใหม่สวัสดีค่ะ แม่ใหม่
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อกันชัยสวัสดีค่
จ้า
มา
ะ
มาได้ยังไงอีหล่ะ
มาแต่อุดร
วงวงสองอยู่ไส
วงสองไปกรุงเทพเหรอค่ะมื้อนี้บ่มีงาน
โอ้ หนูเลยบ่ได้ตาม
ค่ะ
จ้า
ตัวนี้เพิ่นอยู่นี่
สวัสดีค่ะเจ๊หมูค่ะเจ๊หมูค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเที่ยวนะ
แม่มาแต่เหิงนี่มาแต่มื้อตามมาแต่ภูเขียวเพิ่นบ่
มาแต่เมื่อวานนี่เนาะน้ำแต่เมื่อ ตามแต่เมื่อวานพรุ่งนี้ก็ตามอีก
เออ
ของแม่ยังบ่ทันผ่านนะลูก
อะไร
แม่ก็เลยตามให้มันผ่าน
อ๋อยังยังติมันบ่ทันผ่าน
แม่นเพราะว่าแม่เพิ่งเกษียณสหาได้ตามน้อง
อ๋อ
แม่บ่ค่อยได้เฮ็ดเด้
อืม
เพิ่งมีเวลาเฮ็ด
อันนี้เป็นไรเพจ
เจโยเจเบนเจ บอล บอลลี่ เดี๋ยว พูดพูดชัดๆหน่อย กาลีหรือกาลี่
อ๋อเมื่อก่อนเราเราฮิตเอาชื่อขึ้นต้นคือเสียใช่ไหม
เดี๋ยว มาเคลียร์กันก่อน พูดใหม่ กา
ใช่ละ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ฉันได้ยินว่ากาลี เสียหายหลายแสนเลย
จับได้จ้าจับได้จ้า
กาลี
คุณแม่เอาตังค์มาให้น้องนะคะ
ดินลม ดินลม
อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวน้องจะขึ้นไปบนเวทีนะคะ เดี๋ยวรอ รอน้องน้องจะขึ้นไปบนเวที <laughs> แฟนคลับตัวน้อยค่ะ เอา มาถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋ง
อ่ามองแม่นะ
แฟนคลับตัวเล็ก
หันหน้ามองแม่นะ
ไม่ออก
เอาสองนิ้วสองนิ้ว
เออ ยิ้มยิ้มด้วย
สองนิ้วค่ะ โอ้ยน่ารักจังเล
เอฟ ซีตัวเล็ก
ย
เฮ้ย
อุ้ยตื่นเต้นหนูก็ตื่นเต้น
มันตื่นเต้นไหม
ยิ้ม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 
นี่การปิดปากความตื่นเต้น
ไม่จะกิน เอายิ้มยิ้มยิ้ม
เขินเขิน
อุ้งอิงยิ้มยิ้มอุ้งอิง
จะได้ยิ้มกันเลย
เออ
ตุ๊กตาอยู่ไหนครับ
โอ้ย
อุ้ยน่ารักใช่
คือเตรียมตุ๊กตามาให้พี่อุ๋งอิง
คุณนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ย
เอาเอา
มันมันมีมันคือปมีดังอ่ะ
เหมือนเหมือนตัวจริงเลย
อุ้ยน่ารักมากเลยพี่น้องมึง เป็นไดโนเสาร์ น้องยิงบอกว่าบ่มีดังเลยสัน
อ่าอ่า เกินหมดอ่ะอ่าแดงด่า
<laughs>
เออเอาเอา
ไดโนเสาร์
รุ่นนี้ไม่มีดั้งถูกใจหญิงเลย
<laughs> น่ารัก
มันไม่มีดั้ง
มันพอมีดังอ่ะ
น้องแม่
เราต้องไปเสริมดังให้มันแล้ว
อันนี้น้องแมบอันนี้พี่แมบอันนี้น้อง
แหนบก็มีหัวใจด้วยล่ะ
เออ
เออเออ
แบบก็มีหัวใจได้พ่อ
เอาเอาอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตกใจเบิด
เอ้า ขี่ไปอย่างได้ไหมที่
อย่าไปลูกอย่าไป
ไม่ต้องคนได้บอก
พุ่นพุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาจจะ
คืออยู่แต่ละเนาะ
ไปแล้วเอา
อ้าวไม่ใช่แล้วมันนี่ น้องแมบ น้องแมบโอ้เดี๋ยวซื้อแถวน้องแมบ
น้องแมบใช่ไหมล่ะ
น้องแมว
เอาไปเลยแบบนี้หายไปเลยแบบนี้
ไปเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวมอส
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พี่หมอนบอกว่าน้องงุ้งอิง
เอาถ้า
น้องอิงขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่เทิงเวทีค่ะพี่น้อง
เอาหนูอยากถ่ายคู่ มาเร็วๆ
ค่ะสำหรับคลิปนี้กับปีมาสนีนะพี่น้องเดี๋ยวจะไปถ่ายไปให้เบิ่งคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ